ให้เธอเป็น queen ของฉันคนเดียวและฉันก็คือราชา แต่เธอเดินไปกับโจรสลัดที่ยศมันแค่กะลาสี ฉันมีพระราชวังและทรัพย์สมบัติให้เธอพร้อม ขอแค่เธอยอมจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ แต่เธอก็ทิ้งฉันไปเอาฉันไม่อยากเชื่อเลย เธอต้องการในสิ่งใด ฉันจะให้ทุกอย่าง ขอแค่เพียงเธอมีใจ อย่าทิ้งฉันได้เปล่า เธอเป็นดังเจ้าหญิง เธอเป็นคนในฝัน เธอคือคนที่ฉันนั้นต้องการ เธอดันไปกับเขา เธอทิ้งฉันเอาไว้ มันคือสิ่งที่ยังไม่เข้าใจเลย จับมือถือแขนดูแลเป็นกันเอง เสียดายเธอไม่ใช่ girlfriend มันผิดที่รักที่ยังไม่ชัดเจน ส่วนทางไปคนละเลนความรักของเรามันคงจะสายไปในใจเธอไม่มีสายใยวันนั้นที่เธอไปมองใครที่ฉันไม่เห็นก็แค่ลองใจ ฉันยังจำและเพ้อตลับตา โลกหมุนแต่เธอไม่กลับมา ความรู้สึกข้างในฉันยังคงเงินเธอเป็นคนเดิมที่หายไปกับตา อยู่กับเขาจะสบายดีไหม อยู่กับเขาจะเป็นอย่างไร หยดน้ำตาที่มันรินไหลฉันคิดถึงเธอเธอได้ยินไหม มองดูท้องฟ้าดวงดาวยังคู่จันทร์มามองที่ฉันทำไมไม่คู่เธอคืออันที่จริงเธอไม่ได้รักกันเธอไปรักมันฉันเองก็แซดเลย ฉันมีเพชรพลอยและแก้วแหวนเงินทองเอามากองให้เธอได้มากกว่า เธอต้องการเป็นปราสาทหรือวิมานฉันสามารถให้เธอได้ทุกอย่างไม่เข้าใจเลยจริงๆ ให้เธอเป็นหญิงที่ดีที่สุดที่ฉันนั้นเคยเจอมา ยอมให้เธอเป็น my queen ให้เธอเป็น queen ของฉันคนเดียวและฉันก็คือราชาแต่เธอเดินไปกับโจรสลัดที่ยศมันแค่กะลาสี ฉันมีพระราชวังและทรัพย์สมบัติให้เธอพร้อม ขอแค่เธอยอมจะทำทุกอย่าง